สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนสานโครจากใบมะพร้าวนะครับหรือภาษาใต้เรียกว่าสานกลนั่นเองนะครับผมไว้ถนอมขนุนนะครับผมเพื่อป้องกันมาลงแมลงมาเจาะมาตอมกินนะครับอันนี้ก็ใส่ผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะครับผมวิธีสานก็สานไม่ยากนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลย มาครับผมอันนี้พี่นนท์ไปตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคจากนั้นนะครับก็มาแบ่งเป็น3ใบแบบนี้นะครับผมข้างละ3ใบก็จะกลายเป็น6นะครับนี่เห็นไหมข้างละ3ใบให้เราตัดในลักษณะนี้นะครับผมจำนวน2อันนะครับนี่แบบนี้เลยจากนั้นนะครับเราเอาใบมะพร้าวนะครับผมข้างละ3อันสานเข้ากันแบบนี้นะครับผมสานสลับไปสลับมานะครับเหมือนตะข่ายเลยนะครับผมนี่ในลักษณะนี้เลยนี่นะครับสลับกันไปมานะครับผมทั้ง3ใบนะครับปึ๊บ แล้วก็สอดเข้าล่างปุ๊บนี่ในลักษณะนี้พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราเอาก้านมะพร้าวนะครับผมมาล็อกไว้ตรงนี้นะครับเสียบล็อกไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้มันหลุดนะโอเค ข้างนี้ได้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับพลิกกลับด้านมานะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เอาข้างนี้นะครับผมมาสานกันเหมือนกันเลยนะครับเหมือนข้างเมื่อกี้เลยนี่สานในลักษณะนี้แล้วก็สลับไปนะครับ2อัน3อันนะครับผมจากนั้นก็ล็อกไว้เหมือนเดิมเลยโอเคตอนนี้เราสานได้2ข้างแล้วนะครับจากนั้นเดี๋ยวจะมาสานตรงนี้กับตรงนี้นะครับผมโอเค ตรงนี้เราก็จะสานเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ในลักษณะนี้เลยปุ๊บ สานเหมือนเดิมเลยนะครับสลับเหมือนตะข่ายนะครับผม ก็สาน3อันเหมือนกันนะครับปุ๊บนี่2แล้วนะครับผมอันที่3นะครับสานมาปุ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยแล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิมปุ๊บ โอเคด้านนี้ได้แล้วนะครับก็จะเหลือด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับผมวิธีทำก็ทำไม่ยากนะครับผมแค่ทำตามขั้นตอนง่ายๆนะครับนี่สานกันแบบนี้เลยนะครับ ปุ๊บโอเคแล้วก็ล็อกไว้นะครับ วิธีสานโครแบบนี้นะครับที่บ้านใครทำบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมโอเคพอได้รอบแบบนี้แล้วนะครับจากนั้นเราก็ดึงอันนี้ออกเลยนะครับก้านมะพร้าวดึงออกปุ๊บ สองข้าง พอได้แบบนี้แล้วนะครับข้างบนก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมให้เราจับรวบได้เลยนะครับจับรวบแบบนี้นะครับจากนั้นก็หมุน หมุนในลักษณะนี้เลยปุ๊บ ปุ๊บโอเคนะครับจากนั้นเราก็ผูกได้เลยนะครับผูกเป็นเงื่อนกระตุกนะครับผมม้วนแล้วก็ดึงเข้ามานะครับ ดึงเข้ามาปุ๊บนี่เป็นเงื่อนกระตุกแบบนี้มันจะเหมือนผูกโบนะครับผมมันจะได้สวยหน่อยนะนี่ให้เราผูกเหมือนกันเลยนะครับผมทั้งสองข้างนะครับ เป็นเงื่อนกระตุกนะครับผมนี่ก็จะได้เหมือนโบนะครับผูกโบผูกผมอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ดึงก้านมะพร้าวออกนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมสานโครจากใบมะพร้าวนะครับหรือว่าสานกลภาษาใต้นะครับก็จะสานในลักษณะนี้เลยแต่อันนี้พี่นนท์ทำอันค่อนข้างเล็กนะครับผมไม่ใช่อันใหญ่นะครับมันก็จะขยายได้ไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวไปลองใส่กันดูนะครับผมว่าจะใส่ได้ไหมนะครับนี่ลูกขนุนบ้านพี่นนท์ค่อนข้างใหญ่กว่าสานโครที่พี่นนท์สานมานะครับโครพี่นนท์มันอันเล็กนะครับก็เลยต้องยัดเข้าแบบนี้นะครับผมนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้อันใหญ่ก็เอาก้านมะพร้าวอันใหญ่มาสานกันนะครับผมนี่ก็ได้ประมาณนี้เลยสวยงามครับผมลองดู โอเคครับผมนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสานโครจากใบมะพร้าวนะครับก็ลองเอาไปทำตามกันได้นะครับผมก็ไว้ถนอมผลไม้ได้นะครับผมเป็นผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะครับผมนอกจากขนุนนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ